นี่นี่วันนี้มาหน้ามาร้านนี้นะสลามอะลัยกุมค่ะทุกคน วันนี้วันหน้าพาตะล่อนกินก๋วยเตี๋ยวจัมโบ้ข้างโรงเรียนบ้านคู่ศักดิ์สิทธิ์นะ อยู่ทางไปหน้าวี่นะทุกคนร้านนี้วันหน้าเพิ่งมากินครั้งแรกนะแล้วว่าวันหน้ามาเวียนเวียนแล่นะเห็นคนเยอะก็เลยยังไม่ได้ยังไม่ได้ค้างมาที่นะร้านแกเป็นร้านเล็กๆนะแต่ว่าขายจัมโบ้แท้นะจะบอกให้นะน้ำเดี๋ยววันหน้าไปชิม ไปชิมน้ำเขาอันอร่อยมากเลยทุกคนเดี๋ยวตามกันไปเลยนะไปวันหน้าสั่งไปแล้วเดี๋ยว
อันเราไม่ต้องเลยละ
ใช่เดี๋ยวไปตามหน้า
ทำคอนเทนต์เหรอ
ใช่
ง่ายแล้วตอนนี้พี่ตาดังไม่ลาว
เดี๋ยวดังเธอเอาไม่ทันนะ
มาไกลนักหนามาจากนี้
ใช่ไม่ถนัดอยากจัดแล้ว อ่านี่ทุกคนนี่วันหน้าสั่งไว้แล้วนะ วันหน้าสั่งเส้นเล็กนะแล้วก็สั่งลูกชิ้นจัมโบ้นะสั่งเอ็นนะร้านแกมีลูกชิ้นเอ็นด้วยนะบางร้านไม่มีนะทุกคนร้านแกมีนะ นี่นี่วันหน้าสั่งสั่งเป็นลูกชิ้นพิเศษนะนี่น้ำแกงยังไม่ได้ปรุงที่นะเดี๋ยววันหน้าชิมให้แรกก่อนนะ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม เข้มข้นเข้มข้นไม่ต้องปรุงอะไรเลยนะไม่ต้องปรุงก็ได้นะ แต่ใครอยากเติมแป๊ดก็ใส่พริกได้เลย แล้วดิเครื่องปรุงแกง ใส่พริกแกงใส่อีกนะ น้ำพริกเผาไม่ต้องใส่ก็ได้แหละ เติมพริกเติมพริกแล้วนะนิดนึงอ่ะ อืมพอเติมพริกถึงแบบหอมเลยหอมพริกอ่ะ ของว่าหน้าเส้นเล็กบอกเขาว่าเส้นป่องๆ นอกจากเส้นป่องๆหลวงหลวงหลวง อ๋อ ชิ้นแท้เลยนะ ไม่มีแบบผสมของปลอมมาเลย หอมพริกไทย
ย้ายคำ
ทุกคนเดี๋ยววันหน้าขอตัวกินก่อนนะเดี๋ยวพบกันนะ
เราเรียกว่าข้าวเหรอ
ขนาดเนื้อวัวข้าวเม็ดถ้วย
อืมของนี่ของนี่หน้าปีดาวแกงดึกอืม
เป็นร้านแรกนะที่ที่กิน
แล้วกันจะกินทำให้กับร้านเด็กก็กินไหม
น่ากินเส้นมาแล้วหนังมาแล้วน้ำแห้งแหละ แล้วเรากินอะไรอย่างเดียวทุกคน
มากินลูกชิ้นหมดแล้วถ้ามากินลูกชิ้นไม่หมดจะเอามากินต่อหลับ
เนี่ยมันกินข้าวด้วยขนมด้วย
ได้ขอซื้อน้ำหนมขอละ
สับปะรดสองลูก
ซื้ออะไรนะ
ไม่แรงเล่น ซื้อน้ำมันยังพูดจริง
อืมทุกคนเกลียงเลย
เป็นลิตรก็ยังค่ะวะนา
อย่างอย่างน้ำมันเป็นเครื่องเพิ่ม
เออเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยช่วยช่วยได้เขาได้เลย
ทุกคน มาน่ากินหมดแล้วนะ เอมจ้าเช้านี้นี่เรามาตีเท่าไหร่นะ ตีสิบก็มากินได้เลยนะร้านแกเปิดแล้วนะแบบว่าแกเปิดแบบ คนตัดยางได้เซ็ตมากินได้เลยอ่ะ นี่น่ากินร้อยนะทุกชิ้นกินร้อยมากเลยน้ำซุปก็คือร้อยนะไม่ต้องเติมอะไรก็ได้ มันเติมแค่พริกอย่างเดียวพริกแห้งแล้วก็ ร้านเขาพิเศษนะว่าหน้าวานะไอ้น้ำตัวน้ำพริกเผาวันปกติเราจะกินน้ำพริกเผาบางร้านก็ซื้อบางร้านก็ทำเองแต่ร้านเขาวันทำเองตัวน้ำพริกเผาวันเขาจะใส่มะขามเปียกด้วยมันจะออกเปรี้ยวๆนิดๆนะมันหอมมากเลยมันน่าชิม พอชิมแล้วอ๋อร้านแกนี่จะมีผสมมะขามเปียกด้วยในน้ำพริกเผาวันนะลองมาใส่กันเลยลองมาตามกันเลยนะ วันน่าว่าร้านเนียน ร้อยนัดนี่เออเชื่อไหมถ้าไม่เชื่อ เดี๋ยววันนี้วันหน้ามีแขกรับเชิญด้วยวันนี้วันหน้ามากับหมาแล้วก็น้องสาวนะเดี๋ยวทำมาเลยนะมามาร้านข้าวร้อยไหมมา
อร่อยค่ะ
อ่ะ เสียร้อยไหมเนาะ
ร้อย
ได้รับถามเลยเกียงเลยใช่ไหม
อืม
คุณ น่าอิ่มมากเลยนะวันนี้นะอันทำดีแล้วนะได้กินของร้อยแล้วล่ะนะ ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ช่องวาน่าพาตะล่อนด้วยนะจะได้ไม่พลาดว่าวาน่าพาไปตะล่อนกินตะล่อนเที่ยวที่ไหนนะวันนี้ไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบายวะอะลัยกุมุสสลาม